โอ้โห
โอ้โห เขาแถมที่ขุดดิน โว้มันสุดยอด
บอกเขาดิ จะให้ผมตีหัวคุณไหม
บอก จะโดนเขาต่อยเอาฮะ
ไอ้ก้าวไอ้ก้าวจะให้กูไปหาไหน
เฮ้ย ไอ้ก้าวเดี๋ยวมันล่อกู
ฮะไม่มันอยู่อย่างนี้มันตีไม่ได้ฮะ
จริง
เออนี่ไงเจอคนแล้ว
อาร์เซอร์เทนอาร์เซอร์
เจอผู้รอดชีวิตแล้ว สวัสดีครับ นี่มันร้านขายของมีแม็กปืนด้วย มีอาวุธให้พี่ได้พร้อมเลย
อาทิเขาขายกัญชา
แม่เป็นคนกัญชา <laughs> กัญชา นี่คือกัญชาใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมีหน้ากาก
นี่ไงนี่ไง
ถึ
เป็นลูกต้องสาระ
งยัง ถึงยังครัชนี่มีหน้ากากด้วยไม่มีตังค์สักบาท
ไม่ถึงแล้วครับเปิดไฟแล้ว
ผมหน้าตา
กระพริบแล้ว
หนวดไหน หน่วย อยู่ตรงร้านที่เขียนว่า ไม่เอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มัน
อ๋อไอ้ที่เนี่ยมันเป็นร้านขายของ
เรา ไอ้หนวดนี่มันใครเนี่ย ชาวนี้อยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ย
อุ้ย อยู่ข้างบน
เอา
เฮ้ยไฟแล้ว
กระพริบปะ กระพริบไหม
เนี่ยใครส่องมา
นั่นไงเจอแล้ว
เก้าอะไร
แน่นอน แน่นอน อ๋ออ้าวใครเขา
ปะ
ไหน
เออเห็นแล้วมาดิเออเห็นแล้วมาดิ
เฮ้ยเห็นคน
ไปเลย
นี่
เฮ้ยออกไปฟาดนะเฮ้ยออกไปฟาดนะให้ตายเลย
บีม750นะครับ อะไรหมดแล้ว stamina
กูหิวข้าว
หิวเหรอกินดิหมดแล้วไม่มีเลย
หมดแล้ว
โหมดเหมือนกันมีแต่ flashlight อันนี้ไม่ถือไฟฉายละถือส้อมแทน นี่ นี่ นี่
มึงมีคนเดียวนี่ก้าว
ไม่รู้อยู่ดีมีผู้สนับสนุนใจดีเขาให้กูมา อยู่ดีมีใครรู้ให้มาเฉยเลย ตรงนู้นน่ะ ผู้สนับสนุนใจดีสองคนน่ะ
เดี๋ยวไม่มี
จะเปิดไฟฉายทำไม เนี่ยผม VIP คนเดียวเลยใส่เสื้อก็ไม่เหมือนใคร
เฮ้ยลองเดินไปดูดิ
ไม่ใช่ซอมบี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นบังเกอร์ แต่มันคืออะไรเนี่ยแหละ มันคือบังเกอร์ ขุดดินแป๊บ
บังเกอร์
อ๋อ ไอ้บีมก็มอง <laughs> นี่ที่ แล้วเขามองอะไรของเขาวะ พอแล้วมั้ง
อ๋อผิดด้าน
เด็กกูทิม ทีสลบร้องไห้เลย
พลังเพิ่มนิดเดียวเอง
<laughs>
ช้าช้ามึงหยุดดิแป๊บแป๊บแป๊บพักหยุดหยุดหยุด เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนแป๊บ
อยู่แล้ว
โอ้ไปเยี่ยว โอ้ ดีนะไม่เอาซ่อมมาไอ้บีมเราไปดีกันเถอะเอ้ยพังตัวพังตัวพังตัวบีมมาพังตัว พังตัวในย่าเนี่ยแหละ เดินกันทำไม
มีอะไร
ไม่มันช็อต แล้วเขาเดินวนๆนะเว้ย
เฮ้ยไปรอที่เมืองนั้นแล้ว
เฮ้ยเฮียไม่ใช่กู
ทำไมเลือดกูยังน้อยอยู่ ไป
ไม่ใช่กูต่อย รู้ไหมใครต่อย
เร็ว
รู้ไหมใครต่อย ตอนแรกแม่งเดินออกไปไอ้เหี้ยโคตรห่า เขาเรียกว่าการพลางตัว
ตอนต่อย มันเลือดกูไหลเนี่ย
เออต่อยแล้วเลือดไหลบ้าวะเทพจริง ผมจะใช้ซ่อมเมื่อต่อเมื่อที่มัน
มัน ลูกหยดน้ำสีแดงขึ้นอ่ะ
เออมันจะไหลเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยเจอเมืองแล้ว
เล่นอะไรไม่ดู
เจอเมืองแล้ว
ตอนนี้ซอมบี้เหลือ
<laughs> ท่ายากท่ายาก ซอมบี้เล่นท่ายาก
ซอมบี้เหลืออีกหนึ่ง
ฆ่าตัวนี้ก่อน ได้ตังค์เหรอ เฮ้ยได้ตังค์65 ดอลลาร์ เจอไม้เบสบอลด้วย เราเปลี่ยนกันแล้ว
แล้วมึงเก็บไงวะ
กด E ไง เบสบอลแบทนี่มันเป็นไม้เบสบอลแบบอะไรวะ อ๋อ เขียนเป็นโน้ต เขียนภาษาไทยไม่ได้ I feel so
ที่อยู่มันเป็นภูเขาปะวะ
fucking happy
อยู่ตรงไหน
<laughs> กูโคตรมีความสุขโพแล้วใช่ไหม เสียงซอมบี้แม่งกวนส้นตีน อย่าไม่ได้คิดกูมีไม้บอลติดประตู ตะปูไป ได้ตังค์อีกแล้วเก็บตังค์เฮีย66 ดอลลาร์
กล้องคนยังไงวะ
กล้องอะไร
กล้องคนอะไร
ไม่รู้สิ เดี๋ยวจะฆ่าซอมบี้เรื่อยๆละ เฮ้ยต้องเข้าบ้านตรงนี้ก่อน
เลือดกูเหลือตีน
แล้วอยู่ตรงหัวเข่าตอนนี้หิวน้ำมากแล้วก็ไม่มีน้ำกิน เฮ้ยมีหมวกด้วยใส่หมวกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยใส่หมวกแล้ว
เวลา
หมวก
ถ้า
engineer
หมวกเหล็กอะจะป้องกันกระสุน
หมวกพลาสติกมั้ง สันนิษฐาน
หมวกพลาสติกก็ใส่เป็นไงใส่ไว้
ใส่ไปสวยหมวกพวกวิศวกรอะเทพดิ
ซอมบี้แม่งก็ตาย
เฮ้ยมีตัววิ่งได้กับไอ้เนี่ยกูจะตายแล้วเฮ้ยตัวโอ้
แม่งมีตัว
อ้าว ของที่กูสะสมมา นับพันชิ้น แต่ตังของกู มันได้หายไป
ไม่ถึง
บีมเอาแบนเดจมาให้กูด้วยนะ
Holy shit ต้องออกแล้วไปสร้างใหม่แม่งแล้วไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วจริงๆแต่เราจะใส่ชุดทหารเหมือนเดิม เพราะกางเกงคู่กายสีเข้ม เจอเมืองเลยเปิดมาเจอเมือง
บีมมาถึงยัง
flashlight หนึ่งไปทางนู้นเรียบร้อย
โอ้โหอี
เดินไป
ซอมบี้นะเหี้ย
แค่นี้ด่าซอมบี้เหรอ ทำไมมึงไม่เป็นอย่างงี้ ทำไมไม่เมืองวะ
ก็กูจะตายแล้วไงกูต้องด่ามันไว้ก่อน
แล้วมาก็มาเหอะ มาแล้วครับพี่บี้มาแล้วครับ
บอกว่ากูไม่วิ่งอย่างเดียว
พี่บี้มาแล้วพร้อมกับชุดเกราะชุดเกราะโว้ ได้ชุดเกราะมาแล้ว อย่ามาตีกูมึงอย่าไอ้เมงไม่ต้องไอ้ต้องหัวมึงเกรียนนักเรียนไทยอ่ะไม่ต้องมาสู้กับกูกูก็เกรียนเหมือนมึง เฮ้ยใครมาข้างหลัง แค่นี้ซนเหรอเรียกเพื่อนมันไม่ขี้โกงเกินไปเหรอ
เกิดที่ไหน
อย่าเข้ามานะเว้ยโอ้ย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ตายอีกแล้ว